สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับในวันนี้ครับเราจะพาทุกๆคนนั้นกลับสู่โลกของ Wizarding World และก็กลับมาพูดคุยกันนะครับกับเรื่องราวของ HarryPotter ที่ห่างหายก็ไม่อย่างยาวนานเลยนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ครับผมจะพาทุกๆคนนั้นไปทำความรู้จักกับหนึ่งในพันธสัญญาที่น่ากลัวที่สุดในโลกเวทมนต์และนั่นก็คือสัญญาเลือดครับ สัญญาเลือดนี่นะครับเป็นหนึ่งในศาสตร์เวทมนต์ที่ค่อนข้างที่จะน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเลยครับเป็นหนึ่งในเวทมนต์ทรงอานุภาพเพราะว่าน้อยคนมากๆครับที่จะรู้เงื่อนไขในการลบล้างมันเพราะฉะนั้นล่ะครับในยุคยุคหนึ่งนั้นพันธสัญญาเลือดนี้จึงเป็นหนึ่งในคาถาที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ทว่าการใช้พันธสัญญาเลือดนี้นั้นครับน้อยคนมากครับที่จะแสดงออกมาหรือบอกผู้คนอื่นๆครับว่าเขาทำสัญญาเลือดนี้กับผู้นี้นะเพื่อที่จะไม่เป็นจุดอ่อนของตนเองครับว่ากันว่านะครับสัญญาเลือดนี้นะครับเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในการทำศึกในการสร้างพันธมิตรครับในยุคของเมอร์ลินแห่งโลกเวทมนต์เองก็เช่นกันครับในช่วงยุคนั้นนะครับเป็นช่วงยุคกลางครับจึงไม่แปลกหรอกครับที่จะต้องการที่จะมีพันธมิตรที่ไว้ใจได้และการที่จะหาพันธมิตรที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่งการทำสัญญาเลือดนั้นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดอีกหนึ่งวิธีเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้แล้วนะครับสัญญาเลือดนั้นยังเอามาใช้นะครับตามคำสัญญาที่มีร่วมกันอีกด้วยหรือบางครั้งนะครับก็ยังเป็นที่นิยมแพร่หลายสำหรับผู้ร่วมสายเลือดคนละตระกูลครับอย่างพวกเหล่าพวกเลือดบริสุทธิ์ทั้งหลายครับที่พวกเขาเนี่ยพยายามทำสัญญาเลือดกันเพื่อไม่ให้พวกสายเลือดบริสุทธิ์นะครับต้องมาโจมตีกันเองเนื่องจากนะครับมันไม่สามารถที่จะลบล้างได้ง่ายเลยนะครับมันจึงเป็นอีกหนึ่งในคาถาครับที่มาจากยุคโบราณและถือว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์อยู่พอสมควรเลยนะครับในยุคนั้นนะฮะโดยสิ่งที่ใช้เนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยครับมีเพียงแค่เลือด2หยดเท่านั้นเลยครับหากจะนับตามจริงแล้วนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากกรีดเลือดสาบานของบ้านเรานั่นแหละครับที่ต่างฝ่ายต่างกรีดเลือดที่ข้อมือของตนเองและก็ดื่มเลือดร่วมสาบานกัน
จำได้ไหม การสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันมีหลายวิธี
หากแต่ทว่าในโลกเวทมนต์นั้นนะครับ ทั้งสองคนนั้นจะต้องกรีดนะครับ แล้วก็เอาเลือด2หยดเนี่ยมาร่วมกันนะฮะ มันจะกลายเป็นเครื่องรางเครื่องประดับครับ คล้ายๆกับจี้นะฮะ และทุกๆครั้งนะครับ ที่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะทำร้ายกัน มันจะคอยบีบรัดผู้ที่พยายามจะทำลายคำสาบาน หรือพยายามที่จะขัดต่อคำสาบาน แทบที่จะถึงแก่ความตายเลยนะฮะ ส่วนวิธีทำลายนั่นหรอครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ในช่วงยุคกลางเนี่ย ยังไม่มีการค้นพบเลยนะครับว่าจะสามารถทำลายสัญญาเลือดนี้ได้ หรืออาจจะมี แต่ในยุคนั้นนะครับ ผู้คนที่ทำสัญญานั้นเนี่ย ไม่ค่อยที่จะมีใครหรอกครับ ที่จะกล้าลองดีที่จะท้าทายความเจ็บปวดที่จะได้รับ หากว่าพวกเขาเหล่านั้นคิดที่จะฝ่าฝืนคำสัญญาเลือด ท้ายที่สุดแล้วครับ ก็ต้องยอมและหันหลังหนีไป จริงๆแล้วนะฮะก็เช่นเดียวกับอัลบัสและก็เกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์ครับ เพราะว่าในครั้งแรกนะครับ พวกเขาก็โจมตีกันและกันครับ แต่ทว่าคำสัญญาเลือดนั้นครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเจ็บปวดและไม่สามารถที่จะต่อสู้กันเองได้ครับ จนท้ายที่สุดก็ต้องหนีและก็หันหลังให้กันและกันครับ หากว่าอัลบัสสู้ณเวลานั้นได้จริงๆนะครับ ไม่แน่นะครับว่าอารีอาน่าน้องสาวของเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ แต่ที่เราเห็นนะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พันธสัญญาเลือดก็ถูกทำลายลงครับ จริงๆแล้วนะครับ อาจจะมีเงื่อนไขอยู่บางเหตุการณ์ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในครั้งหนึ่งครับที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ปล่อยคาถาออกไปครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งในคาถาที่เขาปล่อยออกไปครับ เขามีจุดประสงค์ที่จะต้องการที่จะป้องกันครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งครับ ต้องการที่จะทำลายคำสัญญาเลือดนั้นอาจจะเป็นโมฆะด้วยเพราะเหตุนี้ก็เป็นได้ หรือจริงๆแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นเพียงเพราะว่าโชคชะตาก็ได้ครับ ทุกวันนี้นะครับ เงื่อนไขสัญญาเลือดนั้นยังไม่แน่ชัดครับว่าถูกทำลายลงได้อย่างไรนะฮะ เพราะว่าข้อมูลในสัญญาเลือดเนี่ยยังมีไม่มากเพียงพอครับ มีเพียงสิ่งที่เราแน่ชัดมากที่สุดเลยก็คือคำสัญญาเลือดนั้นครับ มันจะมีได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับ ลงนามด้วยเลือดของแต่ละคน และมันกลายเป็นเครื่องประดับจี้ครับ และมันเองก็จะคอยสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่คิดจะพยายามขัดขืนต่อคำสัญญาและสาบาน นั่นคือสิ่งที่เรารู้ได้อย่างแน่ชัดเลยครับ ว่าหากผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องเจ็บปวดได้อย่างแน่นอน แต่หากว่าจะทำลายลงไปนะฮะ ทุกวันนี้ต้องบอกตามจริงเลยครับว่ายังมีข้อมูลไม่เพียงพอจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อาจจะมีเพียงแค่โชคชะตาเท่านั้นครับ ที่จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากคำสัญญาได้ สำหรับใครนะครับที่คิดจะลองสัญญาเลือดก็ คิดดีๆก่อนนะฮะ ก่อนที่จะทำนะครับ เพราะว่ามันแก้ยากฮะ แต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับ เรื่องพันธสัญญาเลือดนี้ อยากจะเล่าให้มากกว่านี้จริงๆครับ เพราะว่าตัวผมเองนะอยากจะรู้เลยครับว่าใครเคยทำสัญญาเลือดนี้บ้างนะครับ รู้เพียงแค่ตั้งแต่นู่นสมัยยุคกลางนู่นเลยครับ แต่หากจะถามว่ามีใครเคยแอบทำสัญญาเลือดนี้ไหมก็ไม่แน่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ข้อมูลในส่วนตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายที่มันขาดหายไปนะ อยากเล่าให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังได้ละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะฮะว่าในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนี่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ครับ เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม